สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับผมฉากตรงหน้าคุ้นๆหรือเปล่าครับพี่ๆ <laughs> ใครนอนดึกเมื่อคืนนี้รายงานตัวด้านล่างหน่อยนะครับเพราะว่าเนี่ยผมลงจากไลฟ์สดเมื่อคืนผมก็บันทึกวิดีโอต่อเลย นะเพราะว่าอย่างที่บอกช่วงนี้ อากาศฝนตกเย็นๆหนาวๆนะผมเอากระเป๋าตังค์มาวางไว้ข้างหน้าแล้วก็ผิงเลยฮะเพราะว่าตอนนี้ร้อนเงิน <laughs> ก็เมื่อคืนขึ้นหมดแล้วนะท่านใดสนใจอยากจะรู้ข้อมูลมีดชุดนี้เนี่ยไปดูไลฟ์สดเมื่อคืนย้อนหลังได้นะครับผมลงไว้ไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าโอ้โหคุณผู้ชม เล่มนี้มีปิดไปแล้วนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับพี่แล้วแต่ผมจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับปิดไปแล้วนะครับเล่ม 20,000 เรียบร้อยแล้วก็เล่มนี้พี่สาธิตปิดไปแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงให้คุณแม่จะส่งให้วันนี้นะครับผมก็เดี๋ยวดูแลให้อย่างดีที่สุดนะครับผมเนี่ยขอบพระคุณมากๆนะครับเล่มอื่นท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับผมนะ วันนี้เนี่ยผมขออนุญาตขึ้นงานพระเหรียญนิดนึงแล้วกันนะครับ ได้มาประมาณหนึ่ง แล้วก็จะขึ้นเป็นเหรียญนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพิ่งได้มาเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวขยับนิดนึงนะ ตรงนี้จะเป็นรุ่นเหรียญ มังกรเจ้าสัวนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะ ไปเลี่ยมกรอบกันน้ำไว้ให้เนี่ยนะครับ แต่ไม่ได้ใส่ขอบทองนะคุณผู้ชมเพราะว่าไม่ไหวนะ <laughs> ไม่เหลือกำไรเลยนะคุณผู้ชมช่างหลังๆใส่กรอบทองมาไม่เหลือกำไร นะแต่ว่าเนี้ยทำให้ด้วยความตั้งใจนะครับมังกรเจ้าสัวรุ่นนี้ดียังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับมีอยู่3เหรียญนะที่เป็นมังกรเจ้าสัวแบบเหมือนกันเนาะ4เหรียญตรงนี้ แล้วก็อีกเหรียญนึงเหมือนจะแตกต่างนะผมดูให้ เนี่ยนะครับ5เหรียญครบเนาะ แล้วก็ โอเคเหรียญอื่นไม่ใช่นะมี5เหรียญนะครับมังกรเจ้าสัวนะครับคุณผู้ชม นะเหรียญแรกเนี่ยโค้ดตัวเลข414นะ414เหรียญนี้ ที่2 428ไม่ใช่นะ <laughs> ไม่ใช่นะ345โค้ดนี้345นะครับเหรียญที่2เหรียญที่3 448 448นะครับ แล้วก็ เหรียญที่4เป็น461นะ เหรียญที่5 322นะครับ ทีนี้ผมจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวเอาสักเหรียญหนึ่งแล้วกันเอาเป็น345แล้วกันนะโอ้โหเหรียญ run number เนี่ย เหรียญ run number ด้วยไปตามหามาให้คุณผู้ชมนะเห็นว่าชอบกัน ก็เลยเล่นเหรียญนี้มาให้นะ บูชาที่300นะครับคุณผู้ชมฟรีค่าจัดส่งให้ เหรียญมังกรเจ้าสัวเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ จะสังเกตได้ว่าบริเวณด้านในเนี่ยเขาจะมีจีวรอยู่นะ ตรงนี้จะเป็นจีวรของหลวงพ่อพัดนะเป็นจีวรแท้ๆที่ท่านใช้เนี่ยนะครับคุณผู้ชม นะของหลวงพ่อท่าน แล้วก็บริเวณตรง สังคตินะครับตอกเป็นคาถาพระเจ้า5พระองค์ไว้ นะ เดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูแล้วกันนะผมว่าเราต้องดูกันชัดๆนิดนึงถ้าเป็นงานเหรียญยังไงต้องส่องให้ชัดเจนเนาะ เรื่องของความสวยงาม ของเหรียญเนี่ยนะครับนิดนึงครับนี่ นะ ต่อพระคาถาณชาลีติไว้ด้วยนะ คาถาพระเจ้า5พระองค์ครอบไว้นะ เหรียญจะมีพระราชมงคลวชราจารย์นะ ก็คือหลวงพ่อพัดนั่นแหละครับคุณผู้ชมแล้วก็ บริเวณตรงด้านข้างนะมีการต่อโค้ดไว้ด้วย นะให้ดูเนี่ยในโค้ดนะครับ345นะ345แบบนี้เลย หน้าจมูกเต็มนะจีวรหลวงพ่อ จมูกเต็มนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นยัน ตามศาสตร์จีนนะครับนี่ นะครับเหมือนศาสตร์จีน แล้วก็ที่หลายคนประทับใจมากกว่าคือจะเป็นบริเวณด้านหลัง เป็นมังกรเจ้าสัวนะครับแล้วก็เหรียญนี้เนี่ยดังมากๆนะครับในจีนดังมากๆเนี่ยปี64นะมี เฒ่าแก่จีนเนี่ยก็มาเก็บไปเหมือนกันนะแต่ว่าราคาเหรียญนะตอนนั้นนี่ก็เบานะเบามากนะ ในหลังรุ่นก็เบานะ เนี่ย ก็ไปตามเก็บมาให้ นะก็ท่านใดสนใจเหรียญเจ้าสัวนะครับ300ส่งฟรีนะคุณผู้ชม แล้วก็ จะมีอีก เป็นรวยคู่บารมีนะครับ เนี่ยรวยคู่บารมีอ่ะนี่ นะ ก็เป็นเหรียญ หลวงพ่อพัดนะครับ แบบนี้นะ ลงยาจีวรนะพื้นหลังแดงนะครับ893เนาะนะครับพื้นหลังแดงเป็นข้อป้องอ้อยนะครับด้านข้างกรอบเป็นข้อป้องอ้อยนะ แล้วก็ด้านหลังฟลิปกลับมานะ มหาบารมีรวยเงินล้านนะ เป็นรุ่นนี้เลย เป็นยันพญาไก่ฟ้านะครับ นะ ไก่ฟ้า ลักษณะคล้ายๆกับพญาลอนะครับ นะ ยันคาถาพระเจ้าห้าพระองค์รอบนะครับแล้วก็ตีหน้าชาลิติไว้ด้วยอิติปิโสรอบนะครับ นะต่ออิติปิโสรอบเลย นะเป็นมงคลครับเหรียญนี้ นะก็ถ้าท่านใดสนใจมีเหรียญเดียวนะครับ มหาบารมี รวยเงินพันล้านนะครับ รวยเงินล้านนะโอเคมีเหรียญเดียวนะครับ300เหมือนกันเลยครับคุณผู้ชม เนี่ย จะมีราคาแรงหน่อยก็รุ่นนี้ มีกล่องให้ทุกเล่มนะทุกองค์นะครับทุกเล่ม <laughs> ไม่ใช่มีดหมอมีกล่องให้ทุกองค์นะครับคุณผู้ชมผมมีกล่องให้ทุกองค์ นะเนื่องจากว่าผมสั่งเลี่ยมเองครับ อันไหนเลี่ยมให้ก็เลี่ยมฮะ ไม่ได้โกหกหรอกครับเชื่อผมเถอะนะ แต่พยายามหาจังหวะดีๆ ไปเลี่ยมแล้วได้อันนี้น้อยหน่อย เสียค่าใช้จ่ายน้อยหน่อยเพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ให้นะครับ นะอันนี้จะเป็นหน้ากากทองแดงนะครับเนื้อเป็นเนื้อทองทิพย์ ไม่ใช่ของผู้ชมขออภัยเนื้อเป็นเนื้อ 3K นะ เป็นเนื้อ 3K นะ หน้ากากเป็นหน้ากากทองแดงนะครับลงยาทุกอย่างเรียบร้อย เนี่ยด้านหลังเหรียญก็ค่อนข้างสวยนะ ลักษณะเหมือน สีพระอุโบสถของทางวัดนะครับอันนี้ แต่เป็นเนื้อทองแดงเลยนะตรงบริเวณตรงตาสัญลักษณ์นะครับตรง คาถาพระเจ้าห้าพระองค์เนี่ย นะ เหรียญอริยเมตตานะครับเดี๋ยวได้ไปพร้อมกล่องเลยนะอันนี้ นะณชาริติครับปี64นะถ้าใครสนใจก็ ติดต่อได้นะครับ350นะครับเหรียญนี้นะ เนี่ยนะครับเอ้ผมต้องด้าน Full HD เข้านะครับเนี่ยเมื่อกี้ เนี่ยนะครับ2564เนาะตัวอักษรสวยนะครับเป็นฟอนต์ลายไทยเลยนะครับ นะ นี่ อาริยะเมตตานะครับเราจะมีโค้ดบัวตรงนี้นะครับ เป็นโค้ดเฉพาะนะครับ ตัวเลข141นะด้านบนจะเป็นเนื้อนะครับ 3K ตัวนี้เป็นเนื้อนะครับ เนื้อ 3K นะลักษณะเหมือนเสมาที่อยู่ รอบๆโบสถ์นะครับ นี่ นะอ่ะก็เหรียญนี้350นะครับ เป็นเหรียญอริยเมตตานะครับ หลวงพ่อพัด แล้วก็จะมี499อยู่ เดี๋ยวให้ดูว่าเหรียญ499สวยขนาดไหน เหรียญแรกก่อนเลยรวยมหาเฮง นะ รวยมหาเฮง อ่ะ หน้ากากเงินนะครับ หน้ากากเงิน เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ่ะโอเคนะครับนี่ หน้ากากเงินนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อ 3K เหมือนกันนะครับ หน้ากากชุบเงินด้านล่างมีไก่ เป็นพญาไก่นะครับเดี๋ยวผมตีกล้องให้ดูแล้วกัน ยังไงต้องดูกล้องนะเหรียญนี่ต้องดูกล้อง เนี่ยครับเป็นพญาไก่แบบนี้นะ จมูกเต็มนะครับจมูกไม่มีโดนนะครับ นะ ไม่มีโดนนะครับ นี่ หลวงพ่อพัดนะครับปุญญกาโม นี่นะฮะ ชัดไหมเอ่ย เนี่ยนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะวัดห้วยด้วนเนาะ นะ ด้านหลังก็จะสวยนิดนึงนะครับ คาถาพระเจ้าห้าพระองค์ครับยันพญาไก่ นี่ยันพญาไก่ รวยเงินทองปี64นะครับ นี่ ก็ยันหลากหลายนะครับเนี่ยต่อโคตรพอนะครับโคตรพอโคตรพัดเนี่ยนะครับ นอกจากจะอยู่ตรงนี้แล้วอยู่ใบมีดด้วยนะครับ231ครับโค้ดตัวเลขนะ เหรียญรวยมหาเฮงนะครับเหรียญนี้499ครับคุณผู้ชม เลี่ยมกรอบกันน้ำให้เรียบร้อยใครจะไปเลี่ยมกรอบทองต่อก็ได้นะครับ แล้วก็เหรียญ ห่วงเชื่อม100ปี เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ต่อโคตรพัดเหมือนกันนะครับหน้ากากเงินนะครับอันนี้ หน้ากากเงิน นะ หน้ากากเงินนะครับ เป็นกระไหลเงินนะครับอันนี้เป็นกระไหลเงินลงยาจีวรนะครับพื้นหลังสีน้ำเงิน ลงยาน้ำเงินนะ ต่อโคตรพัดนะครับอันนี้ เนี่ยนะครับ โคตรพัดนะนี่โคตรพัด ห่วงเชื่อมนะ อันนี้ก็499นะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่งจะเป็นหน้ากากกระไหลทองนะครับ เหรียญอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ สวยๆกันนะครับเหรียญอยู่เย็นเป็นสุขก็สวยนะครับ499เหมือนกันนะครับ หน้ากากเป็นกระไหลทองนะครับนี่ มีลายเซ็นด้วยนะครับกระไหลทองนะ นี่ แล้วก็ด้านหลังจะเป็น ปลาสีทองแบบนี้นะครับ ผมเป็นคนชอบสีทองนะถ้าเกิดใครติดตามมานานจะทราบว่าผมชอบสีทองมากๆนะ ปี64นะครับ นี่ ปลาสีทองแบบนี้นะครับ วันนี้อาจจะแบบดูแปลกๆนะทำไมอาจารย์อ๋อพูดน้อยนะเมื่อคืนไลฟ์สดหนักนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดเสร็จปั๊บผมทำคลิปนี้ต่อนะไลฟ์สดเป็นชั่วโมงกว่านะครับก็เลยแบบอาจจะแบบ power น้อยลงนะเช้านี้ นะอ่ะโอเคครับผมก็ ถ้าเหรียญอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเหรียญนี้499นะครับคุณผู้ชม <coughs> ทำกำไรได้สบายๆนะถ้าใครเป็นสายเก็งกำไรนะครับ นะ เหรียญนี้เหล็กน้ำพี 499เหมือนกันนะครับ นี่เหรียญนะครับ ฝังเพชร CZ ด้วยนะครับสีแดงไว้นะครับ เป็นรูปมังกรรอบนะครับเหล็กน้ำพีมีเหรียญเดียวนะครับคุณผู้ชม นะมีเหรียญเดียว หามาได้เท่านี้นะครับด้านหลังจะเป็น ทองแดงตรงนี้นะครับเป็นยันยินหยางนะครับ นี่นะครับ499นะครับ เป็นเหรียญหน้ายักษ์100 ปีครับมหาบารมีรวยเงินล้านนะครับ นี่นะ โอเคครับแล้วก็ เหรียญเจ้าสัวแสนล้าน นี่ก็499นะคุณผู้ชม พื้นหลังเขียวนะสีทองอีกแล้วนะครับผมชอบสีทองครับ ถ้าไม่สีทองก็เหล็กน้ำพีเนี่ย นี่นะครับนี่ ประมาณนี้นะประมาณนี้ครับสำหรับนี่ก็499นะครับคุณผู้ชม ชุดนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ที่เป็น เหรียญนั่งพานก็มีเล็กน้อยนะครับ ยังมีให้อยู่นะครับสำหรับ เหรียญพญาไก่นะครับเนี่ย หน้ากากเป็นกระไหลทองนะครับแล้วก็เหรียญนั่งพานตรงนี้ เหรียญนั่งพานนะครับ399นะ ยังมีให้อยู่นะครับเนี่ยนะ399ฟรีค่าจะส่งนะครับหรือว่าจะเอาเหรียญนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมดูให้ครับรุ่นรวยพัฒนามงคล99นะครับ รวยพัฒนามงคล99นะเหรียญนี้ นะก็399นะผมมีให้เนาะกับประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ไม่ไหวฮะวันนี้ เต็มที่ครับเต็ม steam แล้วนะ เพราะว่าเมื่อคืนใช้ power เยอะไปหน่อยนะครับก็ท่านใดสนใจอยากจะดูมีดหมอตรงนี้ไปดูในไลฟ์สดย้อนหลังได้นะครับผมลงไว้แล้วนะครับไปดูในช่องแล้วแหละกดเข้าไปในช่องแล้วตรงคำว่าไลฟ์สดนะครับอันแรกสุดเลยนะครับก็จะเจอนะครับผมโอเคครับ ท่านใดสนใจนะครับ 063-130-5304 ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีบริการทุกท่านนะครับผมไปละบ๊ายบายสวัสดีครับผม